สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenorshare คุณเคยเจอปัญหาอุปกรณ์ของคุณติดอยู่ที่โลโก้ Apple เป็นเวลา สองถึงสาม นาทีไหม โดยไม่มีแถบความคืบหน้าระหว่างการอัปเดต เมื่อเป็นเช่นนั้น การใช้ iPhone ของคุณเข้าสู่โหมดการกู้คืนเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาที่เป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหา ในวิดีโอนี้ฉันจะพยายามครอบคลุมทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับโหมดการกู้คืนของ iPhone ด้วยวิธีง่ายเพื่อให้คุณเข้าใจ โหมดการกู้คืนคืออะไร โหมดการกู้คืนคือโหมดป้องกันข้อผิดพลาดที่ช่วยให้คุณอัปเดตหรือกู้คืน iPhone ของคุณได้ ดูเหมือนว่า สอง หน้าจอนี้ iOS เป็นระบบ iPhone ในโหมดการกู้คืนเรียกว่าตัวโหลดขั้นที่ สอง โดยปกติแล้วคุณกำลังใช้ระบบ iOS อย่างไรก็ตามเมื่อคุณกำลังอัปเดตหรือพบปัญหาซอฟต์แวร์บางอย่าง คุณจะต้องใช้โหมดการกู้คืนเพื่อแก้ไขปัญหา เนื่องจากคุณไม่สามารถจัดการกับข้อจำกัดของระบบ iOS ได้ โหมดการกู้คืนจะบูตอุปกรณ์ในโหมด Bootloader ในโหมดนี้ iOS ของอุปกรณ์จะไม่โหลดทำให้โซลูชันที่สมบูรณ์แบบในการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตอบสนองหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ iOS มากมาย ตอนนี้ให้ฉันแนะนำคุณในการทำให้ iPhone ของคุณอยู่ในโหมดการกู้คืน วิธีทำให้ iPhone ของคุณเข้าสู่โหมดการกู้คืน โดยปกติแล้วจะมี สอง วิธีในการทำให้ iPhone ของคุณเข้าสู่โหมดการกู้คืนด้วยตนเอง หรือคลิกเพียงครั้งเดียว ฉันจะอธิบายขั้นตอนด้วยตนเองก่อน คุณสามารถข้ามไปที่ สี่ นาที สามสิบเจ็ด วินาที เพื่อเรียนรู้วิธีการเข้าสู่โหมดการกู้คืน ด้วยวิธีการคลิกเพียงครั้งเดียว iPhone ที่แตกต่างกันก็จะมีการเข้าสู่โหมดการกู้คืนที่แตกต่างกัน แต่คุณสามารถจัดเรียงออกเป็น สาม ประเภท iPhone แปด หรือใหม่กว่า iPhone เจ็ด หรือ เจ็ด Plus iPhone หก หรือก่อนหน้านั้น สำหรับ iPhone แปด หรือใหม่กว่า ผมจะใช้ iPhone สิบสอง เป็นตัวอย่าง เชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มเสียง กดปุ่มลดเสียงอย่างรวดเร็ว จากนั้นกดปุ่มด้านข้างจนกว่าคุณจะเห็นหน้าจอเป็นสีดำกดปุ่มด้านข้างค้างไว้แม้ว่าคุณจะเห็นโลโก้ Apple ก็ตาม เมื่อมันเปลี่ยนเป็นหน้าจอกู้คืน คุณสามารถปล่อยนิ้วของคุณได้ นั่นหมายความว่า iPhone ของคุณเข้าสู่โหมดการกู้คืนแล้ว จากนั้นคุณสามารถใช้ iTunes เพื่ออัปเดตหรือกู้คืนโทรศัพท์ของคุณ แต่โปรดทราบว่าการอัปเดตจะไม่ทำให้ข้อมูลของคุณสูญหาย ขณะกู้คืนฉันขอแนะนำให้คุณสำรองข้อมูลของคุณก่อน สำหรับ iPhone เจ็ด และ เจ็ด Plus ผมจะใช้ iPhone เจ็ด เป็นตัวอย่าง ก่อนอื่นให้เสียบสายเพื่อเชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นกดปุ่มลดเสียง กดปุ่มด้านข้างค้างไว้ ให้ค้างไว้แม้ว่าคุณจะเห็นโลโก้ Apple เมื่อหน้าจอกู้คืนปรากฏขึ้นหมายความว่า iPhone ของคุณอยู่ในโหมดการกู้คืนแล้ว และคุณสามารถปล่อยนิ้วของคุณได้ จากนั้นคุณสามารถเลือกอัปเดตหรือกู้คืนบน iTunes สำหรับ iPhone หก หรือรุ่นก่อนหน้านั้น ผมจะใช้ iPhone หก เป็นตัวอย่าง ขั้นแรกคุณต้องเชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นกดปุ่ม Home และปุ่มด้านข้างค้างไว้พร้อมกัน กดค้างไว้แม้ว่าคุณจะเห็นโลโก้ Apple เมื่อหน้าจอปรากฏขึ้นคุณสามารถปล่อยนิ้วของคุณได้ ตอนนี้ iPhone ของคุณอยู่ในโหมดการกู้คืน ถัดไปคุณสามารถใช้ iTunes เพื่ออัปเดตหรือกู้คืน เลือกตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งที่คุณต้องการ คลิกเพียงครั้งเดียวเพื่อเข้าสู่โหมดการกู้คืน ถ้าคุณคิดว่ามันซับซ้อนเกินไปที่จะทำด้วยตนเอง คุณสามารถลองใช้เครื่องมือของบุคคลที่สามที่เรียกว่า Tenorshare ReiBoot เพื่อเข้าสู่โหมดการกู้คืนเพียงคลิกครั้งเดียว หลังจากเชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ คลิกเข้าสู่โหมดการกู้คืน จากนั้นโทรศัพท์ของคุณจะเข้าสู่โหมดการกู้คืนได้อย่างง่ายดายและปลอดภัย การใช้ ReiBoot เพื่อเข้าสู่โหมดการกู้คืนสามารถใช้ได้ฟรี และคุณสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ที่ tenorshare ดอท คอม ฉันจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คำอธิบาย ReiBoot ยังสามารถช่วยให้ iPhone ของคุณออกจากโหมดการกู้คืนด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว โอเค นี่คือบทช่วยสอนเกี่ยวกับวิธีทำให้ iPhone เข้าสู่โหมดการกู้คืน หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมยกนิ้วให้เราและติดตามเราและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ